ทำไมไม่ได้ รอเลยใช่ไหม โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้
เป็นยังไงบ้างครับพี่ทิมครับวันนี้
ก็ไออุ่นที่คุ้นเคย <laughs> ก็น่าจะรวมเวลาแล้วตั้งแต่กรกฎาคมก็น่าจะ6 เดือนนะครับที่ ไม่ได้มีโอกาสแถลงข่าวที่สภาในบรรยากาศกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน นักศึกษาที่มาฝึกงานหรือว่ามาเยี่ยมสภาก็ ยังรู้สึกว่าสภาเป็นพื้นที่รวมตัวของสังคมไทยของพี่น้องประชาชนก็คิดถึงบรรยากาศตรงนี้ครับ
ตั้งใจใส่กิมมิกมาเนคไทมาโดยเฉพาะเลยสำหรับวัน
ก็ไม่ใช่กิมมิกแล้วครับก็คิดสนุกสนุกแล้วก็ตอนเช้ารีบไปรายการคุณสรยุทธ์แล้วก็เอาเนคไทเส้นที่มองซ้ายมองขวาแล้วก็เลยจำได้ว่าเฮ้ยตอนที่เราชูกำปั้นมันใส่ เนคไทเส้นนี้นี่นะก็เลยนึกสนุกขึ้นมาก็คงไม่ได้เป็นกิมมิกอะไรพิเศษอะไรอย่างนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วออกไปด้วยแบบไหนก็กลับมาแบบนั้นคิดซะว่าเป็น detour เป็นการอ้อมแต่ว่าเป้าหมายในการเดินทางเราก็ทำต่อถึงแม้ว่ามันจะหายไป6 เดือนก็ตามครับ
เสียดายไหมครับกับเวลา6 เดือนที่หายไป
มัน เวลาที่เสียไปเนี่ยเสียดายก็คืออย่างเช่นที่เป็นรูปธรรมเลยก็คือโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ซึ่งก็คงไม่มีใครบอกได้ว่าผลมันจะออกมายังไงใช่ไหมครับหรือถ้ามีครั้งที่2แล้วมันดีขึ้นจะกลายเป็นครั้งที่3หรือไม่ใช่ไหมแต่เราบริหารจัดการสถานการณ์ได้ตรงที่ว่า6 เดือนก็ใช้ในการพบปะพี่น้องประชาชนทำงานกับเพื่อนสสที่อยู่ข้างหลังในการลงพื้นที่นะครับพูดให้เป็นรูปธรรมเลยจะได้จบก็คือตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ลงพื้นที่สมุทรปราการกับภูเก็ตสสก็เห็นปัญหาขยะล้นเมืองของทั้ง2จังหวัด ก็จะใช้ ทั้งข้อมูลที่ได้มาจากการประชุมกับผู้นำท้องถิ่นในการอภิปรายวันพรุ่งนี้ญัตติของพรรคภูมิใจไทยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับก็จะใช้โอกาสนั้นที่ลงพื้นที่เห็นมากับตาเอาข้อมูลมาผสมเอาข้อมูลงบประมาณในปีที่ผ่านมาที่เราตามดูก็จะใช้โอกาสนั้นในการใช้เวลา7 นาทีในการอภิปรายให้กับพี่น้องประชาชนที่รับปัญหาจากเรื่องขยะอยู่เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ
ครับ ภารกิจแรกของการกลับมาเป็นสสวันนี้คืออะไรครับ
ก็คุยกับเพื่อนสสนะครับ แล้วก็ทักทายกันให้หายคิดถึง เข้าใจว่าตอนนี้ยังมีนักศึกษาแวะมาที่สภากันเยอะ มีเยาวชนมากันเยอะก็อาจจะแวะไปพูดคุยสักหน่อย แล้วก็รอหาจังหวะเดินเข้าห้องใหญ่ที่ไม่รบกวนเพื่อนสสที่อภิปรายหรือว่าถามกระทู้อยู่นะครับ แล้วก็ คงจะเตรียมตัวพรุ่งนี้ก็จะมีการอภิปรายเรื่องขยะอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไว้ แล้วก็มีการแถลงแผนงานของพรรคก้าวไกลนะครับ ว่าปีที่จะถึงนี้เป้าหมายเราคืออะไร แล้วก็การทำงานในเชิงปฏิบัติการของพรรคเราคืออะไรประชาชนจะได้มีส่วนร่วมได้ สมาชิกจะได้มีส่วนร่วมได้กับการทำงาน ปีหน้าของพวกเราครับ
ช่วงที่ผ่านมาที่คุณทิมหายไปมีเกิดเรื่องในพรรคก้าวไกลอย่างเรื่องคุกคามทางเพศหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ มีข้อครหากับพรรคก้าวไกลตรงนี้ครับจะมีการ ทำยังไงต่อครับถ้ากลับมา
ก็ต้องยอมรับด้วยความเสียใจแล้วก็ต้องขอโทษประชาชน แต่ว่าในช่วงที่เกิดสถานการณ์นั้นผมก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าคุณชัยธวัฒน์ ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรคผมก็ไม่อยากจะเป็นสถาบันที่มีหัวหน้าสองคน ก็ในฐานะที่มันเป็นที่ของตัวเองที่ก็ต้องรู้ที่ของตัวเองว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษาก็คอยให้คำปรึกษากับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็พูดกันคุยกันโดยตลอด ไม่ว่าจะในมุมว่าจะป้องกันสถานการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างไร หรือการรักษาก็คือเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย take action ให้เร็วให้ไวก็จะเห็นอย่างเช่น คุณไอติมที่เป็นโฆษกรีบออกมาชี้แจงในกรณีของความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นในนนทบุรีเป็นต้นนะครับ ก็จะ เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุงโดยไม่ได้แก้ตัว แล้วก็ยอมรับว่าเรายังต้องพัฒนากันอีกเยอะ แต่ว่าประชาชนก็คงจะสัมผัสได้ถึงพัฒนาการความเป็นสถาบันการเมืองของเราครับ
มี
มีอะไรอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลและนายกไหมครับว่าข้อควรระวังว่าฝ่ายค้านเตรียมจะตรวจสอบแล้วนั้นช่วงกลางเมษาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลด้วย
ผมยึดประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้ค้านทุกเรื่องค้านในเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่มีความชอบมาพากล หรือค้านเพื่อที่จะแนะนำว่ามันมีทางเลือกหลาย ๆ ทางนะครับ ทางเลือกในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซากระตุ้นในการสร้างเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้โดยไม่กระทบสิ่งแวดล้อมไม่กระทบภูมิรัฐศาสตร์มีอย่างไรบ้าง ก็จะทำลักษณะเป็นแบบนั้น แล้วก็ยังเชื่อว่าอย่างที่ได้ทิ้งไว้ในรายการคุณสรยุทธ์เมื่อกี้ว่ามันมีวาระร่วมเพื่อประชาชนเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ได้ต้องคำนึงนะครับว่ามาจากพรรคไหนหรือว่าฝ่ายไหน ถ้าเป็นวาระดีๆ อย่างเช่น สมรสเท่าเทียม อย่างเช่นอากาศสะอาด ผมยังเชื่อว่าเรื่องสุราก้าวหน้า แล้วก็เรื่องหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับการทำประชามติที่คุณไอติมก็แถลงว่าเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทย ในจำนวนหนึ่ง แล้วก็ยังมีข้อกังวลอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะทำการเมืองแบบสร้างสรรค์แล้วก็เอาประชาชนเป็นที่ตั้งได้แน่นอนครับ